ครับวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่จากแบรนด์โปรกันนะครับผมนั่นก็คือ Smart Bottle Case นะครับสินค้าตัวนี้เป็นขากระติกที่มีความอเนกประสงค์ไปอย่างมาก ในชุดก็จะมีที่งัดยางมาให้ด้วยเลยนะครับทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะสามารถเก็บสูบพกได้ด้วย ในชุดจะมีที่งัดยางมาให้ สอง อันนะครับเวลาเราเก็บเข้าขาติกนั้นทำได้ง่ายมาก เพียงดึงยางและรัดเข้ากับตัวล็อกเลย ส่วนที่เก็บสูบพกนั้นอยู่ทางด้านขวามือนะครับวิธีเก็บก็เหมือนกับที่เก็บที่งัดยางเลยง่ายและสะดวกมากๆ แน่นและไม่ขยับแน่นอน เก็บแล้วเวลาเราปั่นขาจานเราไม่โดนสูบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างในคลิปเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยครับอขอเก็บจุกก่อนอลองหมุนขาจานให้ดูปึ๊บมาไม่โดนเลยครับ ส่วนขากระติกเนี่ยก็จะมีช่องเก็บเครื่องมือพกอยู่ด้านหลังด้วย ขากระติกสามารถปรับได้ทั้งด้านซ้าย แล้วก็ปรับได้ทั้งดึงขวานะครับผมตามความถนัดเลย หรือว่าจะใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับพอติดตั้งเต็มระบบก็จะเป็นแบบนี้เลย พร้อมลุยออกทริปได้เลยครับผม โดยมีน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบ กรัมเท่านั้น ราคาเพียง หกร้อยสี่สิบ บาท สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ